ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำ พระผงนะครับ พระผงลงทองวัด มาบไผ่นะครับ เจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับ หลังก็จะเป็น ไม่ชัดเลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันน้ำเต้านะครับ แล้วก็จะเห็นว่าวัดมาบไผ่นะครับ เจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับ ปีหนึ่งกว่านะครับ หนึ่งต้นๆเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธ ลงทองนะครับ ค่านิยมก็ ไม่ค่อยแพงนะครับ หลักร้อยครับ เป็นพระ เจ้าคุณนอปลุกเสกไว้ครับ น่าเลี่ยมใช้ครับ เหมาะสำหรับ ผู้หญิงและเด็กนะครับ ค่านิยมไม่แพงแต่ว่า พุทธคุณก็เทียบเท่าพระราคาหลักหมื่นหลักแสนของท่านเจ้าคุณนอนะครับ ออกวัดมาบไผ่นะครับ เนื้อดำ แล้วก็ลงทองด้านหน้า ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ